เปิดสถิติสุดปังไบร์ทวชิรวิชญ์ขึ้นปกนิตยสารในปี หกหก มากถึง สิบสอง ปกกันเลยทีเดียวค่ะ ต้องบอกว่าสถิติไม่ธรรมดานะคะ ขึ้นปกนิตยสารในรอบของปี หกหก นี้มากถึง สิบสอง ปก มีรายงานในเพจสถิติของเทนไบร์ทวชิรวิชญ์รายงานค่ะว่าปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปีทองของเขานะคะ ขึ้นปกนิตยสารดังมากกว่า สิบสอง ปก เป็นนิตยสารทั้งแบบเล่มและแบบดิจิตอลค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เพจดังรายการอีกรายการหนึ่งก็เคยปรากฏภาพในนิตยสารชื่อดังของเกาหลีนะคะ และก็เป็นศิลปินชายคนแรกที่ได้ขึ้นปกนิตยสารของ Vogue ที เอช This year Bird became twenty-two covers in both Physical and Digital Magazine ซึ่งต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย เจ้าตัวเป็นหนึ่งคนที่ผลงานนั้นสุดปังค่ะ และก็ยังมีรายงานอีกค่ะว่าใน Social X ตลอดปีนี้นับถึง เก้า ธันวาคม เขามียอด แฮชแท็ก ที่พุ่งขึ้นไปถึง สี่สิบเก้า ล้าน แฮชแท็ก ในทวิตกันเลย โอ้โห ปังมากเลยละจ้า จะเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้เก็บภาพความปังของหนุ่มคนนี้ และความน่ารักของเขามาฝากกัน มาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ